อ่ะ มาทุกคนนะคะ มาต่อนะ จริงๆอยากพานั่งสมาธิเนาะ เมื่อกี้พี่นิดไปทำกับ คลิปมหากาพย์เวอร์ชันที่ดีที่สุดวันที่สาม กับครูซันไลท์แล้วนะ ให้ทำแบบนี้วันแรกคือให้เราขอโทษตัวเองนะ ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ใครไม่เคยขอโทษตัวเองเลยให้ขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณบอกรักตัวเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ แล้วเราก็โปรแกรมจิตเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเรานะ นั่งแค่นิดเดียวเองค่ะนะ แล้วก็โปรแกรมจิตเข้าไปในสมองของฉัน ให้เรารู้สึกว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณ พี่นิด ขอบคุณแม่นิด ขอบคุณครูทับทิม ที่เธอเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ ตั้งแต่เด็กยันโตนะ เธอเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่มากๆเลยนะ เธอหาเงินเก่งมากๆเลย ตอนนี้เธอก็หาเงินเก่ง เธอก็เสกเงินกับอากาศ เธออยากได้เท่าไหร่หรอ เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเธอมีประสบการณ์มากพอที่จะดึงดูดเงิน ไม่ว่าจะเป็นหลักแสน หลักล้าน ร้อยล้าน เธอทำได้อยู่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉัน ฉันแบ่งบุญให้เธอนะ บุญใดๆ ทุกคนรู้ไหมว่าเรามีบุญเยอะมากนะ อันนี้ให้เคล็ดลับจากส่วนตัวที่เราอ่านสมุดธรรมะนะ บุญใดๆที่ข้าพเจ้าเคยแบ่งปัน ในช่อง YouTube นี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ฉันตั้งใจให้มากๆเลยเนาะ ขอผลบุญที่ฉันน่ะเคยทำมา หลายภพหลายชาติ ฉันแบ่งบุญให้สมองแล้วก็ เอฟ ซี หรือลูกศิษย์ของฉันทุกคน ที่ได้มาเห็นฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกคลิปที่ฉันแบ่งปัน ฉันตั้งใจช่วยทุกคนมากๆเลยรู้ไหม ทุกคนจะรู้เองว่าฉันตั้งใจให้ ขอบคุณเส้นผมนะ ที่ทำให้ฉันมีผมสวยๆ ขอบคุณใบหน้าของฉันนะ ที่ทำให้ฉันแลดูอ่อนเยาว์ลงทุกวัน ผิวฉันใส ผิวฉันเนียน ผิวฉันดูดีมีออร่า ขอบคุณน้ำเสียงของฉันนะ ที่ทรงพลัง ขอบคุณหัวไหล่ ขอบคุณผิวกายของฉัน ตอนนี้ฉันจะดูแลตัวเองให้แบบ ผิวใสเหมือนเปิดไฟให้ผิวเลยนะ ขอบคุณหัวใจนะ ที่ยังเต้นตุบๆอยู่ ขอบคุณนมทั้งสองข้าง ตอนนี้เราจะดูดูแลนมให้กลับมาเต่งตึงอวบอึมนะ แม่งฉันจะแบบ <laughs> นะ ใครที่อยากนมใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวฉันจะ ขอให้แบบ นะ ซื้อเสื้อแบบโชว์นมอะนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นะ คลิป